ค่าย YG ประกาศข่าวดีของ BABYMONSTER แล้วล่ะค่ะ ทำเอาแฮชแท็ก BABYMONSTER กลับมาพุ่งติดเทรนด์ Twitter อีกครั้ง หลังก่อนหน้านี้ถูกแฟนๆ จับตาเป็นอย่างมากว่าเกิร์ลกรุ๊ปวงใหม่จากค่าย YG Entertainment ในรอบ 7 ปีอย่าง BABYMONSTER ซึ่งมีชีกิต้าและแพรพลิตา2เด็กไทยร่วมเป็นสมาชิกอยู่ด้วยจะได้เดบิวต์ไหม หลังก่อนหน้านี้ได้เลื่อนเดบิวต์ออกไป ล่าสุด YG Entertainment ได้ออกมาประกาศข่าวดีแล้วว่า BABYMONSTER จะได้เดบิวต์ในเร็วๆนี้ค่ะ ซึ่งก็ทำเอาแฟนๆ โดยเฉพาะแฟนๆ ชาวไทยตื่นเต้นกันหนักมาก เพราะค่ายได้ออกมาอัปเดตแล้วว่าจะเปิดเดบิวต์และเปิดตัวสาวๆ ในฐานะเกิร์ลกรุ๊ปวงใหม่ในเร็วๆนี้ค่ะ ยังไงก็หวังว่ารอบนี้ค่ายจะไม่แกล้งอีกค่ะ เพราะว่าแฟนๆ นั้นตั้งตารอชมน้องๆ อย่างหนักมาก และเชื่อว่าจะต้องปังไม่แพ้กับรุ่นพี่อย่าง Blackpink แน่นอน เพราะสาวๆ Blackpink เองก็มีจุดเริ่มต้นจากตรงนี้เหมือนกัน และจากความสามารถของพวกเธอก็ทำต่อยอดมาจนถึงทุกวันนี้